ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยครับสำหรับวันนี้มีผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็กุมารดำชัยชนะทัศมีรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทางหน้าจอ SMM TV นะครับ ก็เป็นศึกวันกิ่งทอง
ครับผม
นะวันนี้วันพุธที่ 10 กรกฎาคม 2556 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับของวินัยนาคศิลป์
ครับ
หรือกิ่งทองลูกพระบาทนั่นเองนะครับ
ครับ
คู่แรกที่นำมาให้ได้รับชมกันนะคุณผู้ชมเป็นคู่ที่ 4 ของรายการ ระหว่างวุฒิเดชทอพราน 49 นะครับพบกับโกตองลูกมะขามหวานพิกัด 107 ปอนด์นะครับ
ครับ
ก็วุฒิเดชทอพราน 49 นี้ก็อยู่กับรองเทิดพันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนทพันธ์พิพัฒน์
ครับ
นะค่ายมวยอยู่แถวศรีราชาครับ ส่วนโกตองลูกมะขามหวานเนี่ยก็อยู่กับเสียเบี้ยวครับ
บางบอน
อยู่บางบอนครับ เสียเบี้ยวลูกมะขามหวาน
ครับ
รูปร่างเนี่ยต้องบอกว่าวุฒิเดชนี่สูงกว่าเล็กน้อย ทรงผมนี่ขึ้นมาได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับ
<laughs> วุฒิเดชนี่3ไฟล์ล่าสุดนี่โอ้โหเจอกับถั่วเขียวมาทั้งนั้นเลยนะครับถั่วเขียวอวันเพ็ญ ไฟล์แรกเจอที่อยุธยาครับเมื่อ13 เมษายนที่ผ่านมาแพ้คะแนนให้กับถั่วเขียวครับแล้วก็มาล้างแค้นได้ครับที่ราชดำเนินเมื่อวันที่16 พฤษภาคมด้วยการเอาชนะคะแนน แล้วก็ไฟล์ที่3ครับเจอกันเมื่อวันที่17 มิถุนายนก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน ถั่วเขียวได้อีกเช่นเดียวกัน
ครับ
ส่วนโกตองครับ3ไฟล์ล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับถั่วเขียวอวันเพ็ญชนะน็อกเพชรอังคารแก้วสำริดในยกที่4แล้วก็ไฟล์ล่าสุดครับ30 เมษายนที่ผ่านมาที่ลุมพินีชนะคะแนนสมรักน้อยพรนางรองครับ
ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์นะครับตัดสินมวยคู่นี้ครับ
ครับ
แม่ ตำรวจตัดสินมวยตำรวจนะ
สำหรับร้อยตำรวจเอกสัญญานี่ก็เป็นอาจารย์สอน พละศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน นี่ก็เป็นยกแรกครับ คู่นี้ต้องบอกครับ มาอย่างนี้ไม่ครบยกครับ
ครับ เอาโอ้ยแม่ต้องจับตาดูดีๆครับคู่นี้ วุฒิเดชครับขยับเข้าหาครับ เอาเตะตัดล่าง แม่เน้นไปที่ต้นขาครับโกตอง ตอนนี้ที่ลูกมะขามหวานกำลังทำค่ายใหม่อยู่ใกล้เสร็จแล้วใกล้จะ
ครับ
100% แล้วโอ้โห
และช่วงนี้รู้สึกว่าแต่ละค่ายมวยนี่ก็ทำมาเยอะนะ
ปรับปรุง
อย่างของจ่าเขี้ยวนี่ก็กำลังเริ่มสร้าง
ปฏิบัติงานอยู่
ปฏิบัติงาน ฟ้าสีทองหงทองเล็กชอฟ้าเปลี่ยนสีก็กำลังสร้างอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ ถูกต้อง
โอ้แม่กำลังสร้าง
แล้วหงทองเล็กวันนี้ชกด้วย
ครับ
นะชกเป็นคู่รอง
ได้ดูในเบรกหน้าแน่ครับ
ครับนี่ยกที่2ครับ หมดยกแรกเนี่ยสถานการณ์นะครับอยู่ทางด้านโกตองได้เปรียบอยู่5-4
ครับ ยกนี้มีบทสรุปครับ จับตาดูดีๆเป็นอย่างไร วุฒิเดชทอพาน49โดนหักล้มลงไป
เทครับลูกนี้ครับ โกตองมีรอยสักด้วยครับที่หลัง
มา
ไม่เป็นไรครับคู่ต่อสู้ไม่เห็นครับ ขยับมาจะออกแข้งซ้ายวุฒิเดช ยังไม่ออกครับถีบนำไปก่อนรูปร่างดีกว่าครับ นะไม่ใช่รูปร่างขาวกว่านะฮะอันนี้ไม่เกี่ยว นนโกตองถีบซ้ายไปทีครับ
ขึ้นชื่อว่า ค่ายมวยทอพราน49นี่แม่ใจนี่สู้ทุกคนนะ
ครับทอนี่ย่อมาจากเทิดศักดิ์
ครับ
นะพราน49ก็ในร้อยสัมพันธ์รุ่น49
แม่ เจาะลึก เจาะจริง
เดาครับ
<laughs> ไม่ได้เดาหรอกแต่ก็ต้องมีข้อมูลบ้าง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับจะ จบลงแบบไหนคู่นี้
เอาโอเคลูกนี้
แม่หักเหลี่ยมลูกนี้
แม่ เมื่อก่อนนี่หัวหน้าคณะเขาเคยชกมวยนะรองเทิดเนี่ย
ครับ
ใช้ชื่อว่าม้าศึก นะแต่เมื่อนานมาแล้วครับ
แล้วทางด้านของเอ้าล้มไปอย่างนั้น
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ What happened โอ้โหที่กำลังบรรยายเพลินๆเลยครับ
โอ้อยู่ ครับแม่เกมการชกก็ยังไม่ ได้น้ำได้เนื้ออะไรมากมายนะอาวุธก็ยังไม่ออกกันมาก
โอ้โห กุมารดำกำลังเหลาถึงหัวหน้าคณะก็อยู่ครับ
ครับ
ก็อยู่ดีๆหล่นแล้วครับแม่เกิดอะไรขึ้นครับโกตองทำอะไรเพื่อนครับ ดูอีกครั้งครับ
ดูครับ
โอ้โหศอกซ้าย
โอ้โหศอก
นี่ครับ ศอกซ้ายโอ้เห็นเลือดแล้วหล่นเลยครับ
อ้าว โอ้โห โดนจังหวะโดนศอกเข้าไปครับ
โอ้ตอนแรกนี่ ตกใจนะเดี๋ยวดูอีกครั้งนะเหมือนว่าเลือดติดแขน
ครับ
พอเห็นเลือดแล้วลงเลยครับ
โอ้อาจจะวูบเพิ่งจะมามีความรู้สึกว่าตัวเอง
ครับ
นั่นแหละครับแล้วก็ล้มลงไปทั้งยืนเลยครับโอ้โห
เนี่ยครับ โอ้แต่คุณผู้ชมครับผมรับประกันและรับรองว่าโดนจริงครับ
ครับ
โอ้เป็นแผลเหวอะมากเลย นะฮะ ยาวประมาณเนี่ยนิ้วชี้ผมได้
โอ้โหนั่นแหละครับดูรอยเลือดสิครับแม่ ก็ถือว่า แต่ดูแล้วโอ้โหแต่ฟื้นแล้วนะครับดูเห็นลืมตาแล้วฟื้นแล้วครับตอนนี้ วูบลงไปเลยครับวูบทั้งยืนล้มไปทั้งยืนเลย
โอ้โหโดนฟันเข้าไปครับบริเวณเขาเรียกว่าหน้าผากทางด้านซ้าย
ครับ
นะฮะ
เหนือคิ้ว
นี่โหนี่มีภาพส่งมาใน Facebook นะฮะ